ก็ไม่มีเลยก็หมูพอแล้วว่าไม่มีเลยก็ถึงไม่ได้เลย อ้าวเชื่อหมูหนุ่มหนุ่มหนุ่มเชื่อไหมอ๋อมาเลยแต่เพื่อตรงนี้ต้องต่อได้เหรอแกพาอะไรวะ
ฮะ
แกพามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกพาหมด ไม่เบื่อ
สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ป้าต๋อยพามาดู ของสวยอีกแล้ว มาดูของสวยอีกแล้วนี่ ใช่ตะละแม่กุสุมาหรือเปล่าไม่รู้ป้าต๋อยไม่ค่อยแน่ใจ นู่น เห็นไหมนั่นนะอะไร <laughs> ของมีราคา อย่างสวยเลย อย่างสวย อันนี้ก็ของมีราคานะ ไม่ใช่ย่อยๆเนี่ย ของหายากเหมือนกัน อันนี้ก็นางเอก นางเอกฮกหลง ตั้งสูงใกล้ๆฮกหลงมันถึงจะสวย พุ่มงามเลย นี่ ไก่สุดสงวน ก็สวย สวยทุกตัวเลย ชอบกันไหมเนี่ย ไม่มีอะไรถ่ายมาถ่ายของสวยๆให้ดูกัน วันนี้ยังไม่ได้ลงสักคลิปเดียว โอเค พญาจงอางก็มี <laughs> อินเหาก็ยัง <laughs> เหนานี่เหมือนที่บ้านเลย ที่บ้านจะอยู่ลักษณะนี้ ไม่กัดใบขาวอ่ะ มันจะเอาเขียวๆ ตอนนี้ถ่ายแต่บอล <coughs> หาถ่ายบอลหาถ่าย บอลสีดำ สองสีในกอเดียว พอสามสี นี่ อันสี ออกแดง อันนี้สีออก น้ำตาล อันนั้นมีสีเขียวด้วย อยู่ในกอเดียวกัน สวยไหมเพื่อนๆ ชายชนก็น่ารักดี <laughs> สามกระถางนี้ หลาย ของพี่แหววทำไมใบยาว บ้านเขาจะใบป้อมป้อม
อ่าตัวเลย
รวยไม่เลิก
อืม
ถ้าออกดอกแล้วจะดีเห็นว่านะ ถ้าออกดอกแล้วจะโชคดีเห็นเขาว่า ออกดอกก้านจะยาวขึ้นมา
อ่า
โอเค
ไหนว่าให้มันนี่
ในหัวใครอะ
ไหนยังงั้นนะเด่นนะ
อ๋อ โอเค ก็ต่อจบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า